ใส่น้ำกันเลยใส่น้ำกันเลย
หรือว่าแยกเมือเลยบ่เมือเลยบ่
บ่ใส่น้ำกันหมดแล้วยังไปแหวะเทียงอยู่ แต่ว่าก็โอ้ใหม่แล้ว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  โอ้ ใหม่กันนี่เนี่ย
สิจับให้นี่ลำบากเลยนะ
กินไม่ถูกได้ทุกคนเลย จีมากกับกัดไปเลย ฮอต ไปดิเบอร์สุขุสุขคนที่ติดตามและรับชมบ่าวแหลมมา ตลอดนะให้กำลังใจมาตลอดมื้อนี้กะ บ่าวบอลเพิ่นชวนมากินปลานะทุกคนนะ เพิ่นว่ามากินปลาเพิ่นว่า จังได๋ก็หาอยู่หากินคือเก่าทุกคนแต่หากินในหนองมื้อนี้ บ่ได้เข้าป่าเข้าดงนะทุกคน มื้อนี้ก็บ่าวบอลเพิ่นชวนมากินปลาเพิ่นว่ากิน ปลาในหนองเพิ่นเพิ่นว่าลงปลาหนองเพิ่นแต่เพิ่นให้ซื้อเป๊ปซี่มาแล้วทุกคนมื้อนี้เพิ่นให้ซื้อเป๊ปซี่มาสองขวดนะมื้อนี้ แต่ แต่เจ้าของเพิ่นบ่ทันมาฮอดเถียงนาเนี่ยเพิ่นนัดนัดอยู่เถียงนาทุกคนเลย นี่คือเถียงเพิ่นน่ะเถียงนาเพิ่นนะเถียงนาพ่อเฒ่าเหมือนเถียงของเพิ่นดอก เพิ่นมาอยู่ทางนี้นะแต่เฮาก็สิท่าเพิ่นตอนนี้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปเอาเครื่องบ่หรือไปไส เพิ่นว่าให้ออกมาถ่ายอยู่หน้าเพิ่นว่า ตอนนี้เฮาก็ซื้อเป๊ปซี่มาถ่าเพิ่นนะทุกคนมาฮอดหน้าแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ทันมา เนี่ยเป๊ปซี่ก็ได้ นี่แหละ ซื้อมาสองขวดนะทุกคน แต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ทันมา เนี่ยรอบๆหน้าเพิ่นก็โอ้อุดมสมบูรณ์ได้นานาเพิ่นอยู่นี่ก็ได้บ่อนเพิ่นอยู่มี ก็หน่อหมอกก็หน่อไม้มีกกหมักม่วงมีกกหมักลำไย มีครบนะใช่ป่ะ มีหมาเฝ้าเทียงพร้อมโอ้เป็ดไก่เพิ่นก็หลายทุกคนเลย อยู่แบบนี้ เย็นสบายเลยทุกคนเลย ห่มไม้ห่มมัน รอบๆข้างนะ มาได้จังได้กระทาบาบอนมาก่อนทุกคนเลย เมาหลายคอแห้งทุกคนสิยืนยาวไปเนาะทุกคนถาบาบอนมาหมดแล้วว่าสิไปลงน้องใดเพิ่นมีหลายน้องอยู่ ตอนนี้เราได้เป๊ปซี่มาสองขวดละถาเพิ่นตอนนี้ บาบอนเพิ่นมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ะสบายดี
สบายดี
ว้าว
ไปไปพร้อมแล้วไหน
พร้อมแล้ววะเนี่ยฮะ
พร้อมแล้วไหน
เมื่อตอนนี้ว่าทีมงานทำน่ะ
โอ้ยยังอยู่พุ่นแล้วไปถ่ายอยู่พุ่นแล้วเด้
โอ้ไปถ่ายอยู่พุ่นเลย
แมน
เป๊ปซี่เอามาแล้วเนี่ยสองขวดได้ฮะเป๊ปซี่
โอ้ดีดีดีแต่บ่มีน้ำแข็งเดี๋ยววันนี้เอามาน้ำลัง
เนี่ยแล้วบอกว่าเป๊ปซี่เนาะ
อืม
ก็เอาแต่เป๊ปซี่แล้วบ่ได้บอกว่าน้ำแข็งนำ
เห็นแล้ว
<laughs> อ่ะจันได้กับพูดแล้วถ้าเบิ่งอยู่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้ก็ถ้าเบิ่งนำกันทุกคน แต่ว่าไปลงปลาลงน้องพุ่นว่าแต่บ่ฮู้ว่าสิมีปลาหรือบ่อ่ะ
มีหลายปลานะ
อ่ะเพิ่นรับประกันว่ามีหลายเนาะ
หลายปลา
บ่บอนเพิ่นว่า เอาเอารถไถบ่ไปหรือรถจักร
รถจักรเลยแหละเดี๋ยวมันคำ
เออใกล้บ่ตัวนี้ไปนะ
บ่หน้าคอยนี่หน้าแม่อยู่บ่ไกลปานนะ
เอออยู่อยู่นี่หักซี่ขึ้นเทิงเนาะ
นี่ทางหน้าสาวดีดาดิข้ามไปหน่อยหนึง
เออทางทางนี้เนาะ
โดย
คันคันว่าซี่ขึ้นเทิงนี่คือสิใกล้แล้วคันคันซี่ดักลงดุนนี่คือสิใกล้อยู่
<laughs>
<laughs>
บ่ไกลบ่ไกล
นะตอนนี้ก็ฮอดน้องนะทุกคนฮอดน้องบาบอนเลย ตอนนี้ก็สี่หาคนนะเป็นญาติพี่น้องกันในเฮือนนี่แหละทุกคนเลย มารวมตัวกันสิกินปลานะมันนี่แต่
เรื่องง่ายเลย ดอกนี่บ่ได้ไปเผานี่ได้
เบานิ้วกับบ่ทัน บ่ทันมาฮอดนะเฮามาก่อนตอนนี้
ว้าวอะไรกันนะ
แต่พวกเพิ่นก็ลงรอบหนึ่งเลยนะกลางมอง
กินก็คอยกิน
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมไปแล้วแต่เพิ่นก็ได้ยกหนึ่งเลยได้เพิ่นลงก็ได้
บ่ญาติเลยบ่ได้นะบ่ญาติบ่ได้นะ
ไปแน่นอน
ตอนนี้ก็ได้
บ่ คันมีเดือยดิ
โอ้เพิ่น เพิ่นกินไปรอบหนึ่งเลยได้เพิ่นอิ่มไปรอบหนึ่งแล้วบ่นี่ฮะ
แดงนะ
มีแจ่วมีต้มตัวนี้ส่วนที่เรือนะ
ป้อเฒ่าแล้วจะว่าป้อคันคันมี
โอ้เพิ่นกินไปรอบหนึ่งเลยนะทุกคนนะ
เฒ่าแล้ว
แต่เฮากับพอละ
นี่
เดี๋ยวลงไปอีกรอบหนึ่งนะพอละอยู่น้องน้องมันก็กว้างจะสิลงได้หรือบ่มานี่จะสิได้หลายสำได้เฮามาตำหลังนะ
คือกันเลยกับสอบมัน
ตีตัวอื่นนั้นมันยัดจะสอบอย่างเดียว
ตอนนี้เป็นกลางมองไปปลาไหวเดี๋ยวลงไปไล่ตึกแหรวมนะ เดี๋ยวเติมพลังก่อนตอนนี้
เขาน่ะ ก็คือมันน้อยกว่า
บ่าวบอลกันน้ำหนาแล้วทุกคน แต่ เป็นสีร่องบานแรก นะ
แกซื้อเราได้ปะเนี่ย
ถอดเสื้อแล้วเพิ่นมาหอดเพิ่นบ่ได้เว้าหลายเรื่องกันลงมือแล้วก็ได้ แต่ถ้าเบิ่งถ้าติดตามกันว่าสิพอตัวใหญ่ๆบิ๊กๆบ่ทุกคน
ป่านี้ปล่อยลายอยู่นะ
ปล่อยหลายแม่นบ่
ปล่อย เดี๋ยวว่าเกือบล้านพุ่นแหละ
โอ้เกือบล้าน
แต่จักสีชมหรือบ่นะ
เออคือสิใหญ่อยู่ป่านี่เบิ่งน้องเนาะ น้องมันมีปลาไม้มีสลามหลายน่ะนะ
อืมอืมง่ายๆ
ไปไปพุ่นละโอ้ทางหน้าพุ่นละคือๆพุ่น
แต่ว่ามันช้ำห้วยช้ำห้องเลยเด้
เออ เออบาทแรก
บัดแรกนี่ถึงแน่นอน
ถึงยังล่ะ
สลาม
<laughs> ถึงสลามโอ้ปลาน้อยปลาน้อยเหมือนปลาใหญ่ตอนน่ะ
โอ้ ปลาน้อยนี่บ่ต้องห่วงหลายอยู่แล้วปลาน้อยนะ
กินปลาใหญ่นะบ่กินปลาน้อย
ฮะบ่อยากปลาน้อยอีก
อืม
ไปถึงห้ามึงก็เนาะ
ห้าเบิ่งก่อน ปลาใหญ่ คือสิแซ่บปลาน้อยกินดุอยู่ปลาน้อย
ฮะเด้
ตึกๆเลยแม่นบ่
เรียบร้อยแล้วได้นี่
โอ้ยแม่นแล้วแม่นแล้วฟอร์ดมันน่ะ
ร้อยแล้วได้ฟอง
<laughs>
พอแล้ว โอ้ บุญโท ปานไม้สี่แปดยาวขลาดอยู่
เกี่ยวก็ได้จากไหนวะ คือว่าชิดี้
เออ โอ้ตัวแรกตัวแรก อ๋อ คุณนะลงมองท่านนะ
มองกับหากระลง
คุณได้บอบอลเพิ่นอยู่กลางคุณได้
คนใกล้จะขึ้นแล้วบ่
<laughs> มองมองกำลังลงวะคนสิขึ้นแล้วมันหนาว โอ้มันนี่
คนในสิ
นะจังได้กันเละละ เน่ เน่
จะคือบ่ซื้อกระสอบมาให้อ้ายแน่
โอ้
กันบาเลย
คนธนาเพิ่นเอาในมองเลย ผลงานเขาตึก ว่างไรนะ สามโต้นะใหญ่
คุณละไปอยู่
เฮ็ดเงียบบ่ทันมาจักนั่นนั่น
จักแหละ
อยู่กลางนั่นแหละอยู่กลางแหนั่นแหละ
มามาพี่ เรามา
แง่รูปแล้วอันนี้
อ่ะเต้นออกเลย
ออก
ปลาน้อย
สิเขาเป็นอยู่งามมากนะทุกคนมานี่ อ้าย สิอยู่บ่ บ่เห็น คือเงียบแท้เจนนี่
เอาเบิ่งเงียบกัน
เอออะไรครู เอาเอาเอา พูดเต้นอยู่ ตัวแรกวะนะ
ตัวแรกเลยเลยนี่
ตัวแรก โอ้ อยู่ ฟังพอแล้ว
น้ำก็ไม่สลาม
ทีมงานเราเอาแล้วนะเต้นขึ้นดงเด้งดงเด้งกินนี่นะ บุหัวันได้จักโต อืมเต้นขึ้นพูด โอ้ไหลปลาตัวเดียว ขึ้นมาแล้วได้นี่ฮะให้ผลงานนี่นี่เป็นโตอ่ะ อ๋อ ปลาป่าก็ได้ หลายโตอยู่นะทุกคนนะ เฮ็ดจังได้กินบัดนี้
มีปลายังเนี่ย
และมีทั้งปลาป่ามีทั้งเกล็ดแลบนี่แหละ
โอ้ปลาปากตัวหนึ่ง
เออ หลายอยู่
ฮะ
มาตกงานหม้อไว้
ปลาปากถึงมองบ่
จักถึงมองบ่
เออปลาถึงมองไหม
หักคออะไร
ปั้นบ่บัดฮะ
ปันเมื่อกินแล้วบ่ทันแล้ว
ปั้นมากิน
เดี๋ยวเอาตัวนี้พ่อเขาเลือกเอาเองเลยได้
เออ
บ่อยากว่าบ่ถามรู้
เออเอาหันแหล้ว
ปั้นมากินเนาะบ่ได้บ่ได้กินแคมน้องนะมื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวกินกับจีกินปลาหน่อยนี่นะ
ย่าสวด
อืมเป็นปั้นได้มื้อนี้
ย่า
ปั้นพูด แบ่งส่วนเนาะ
อย่าสวด
อ้าวไผไผอะไรไป
เออจีอยู่นี่แหละปลาหน่อย ครบอยู่ว่าอะไร
ครบแล้ว มาเอานะแม่ย่าสวด
ใช่
มาเอาแม่ป่านี่
นับถึกเลยบ่
ซอง เอ
เออ
อย่าสวดซอง อ้าวยังตัวหนึ่งพอ
ลงไปเอาอีก
เอาอีก
<laughs>
พอแล้วเอาช่วยเอา
อ่าส่วนนั้นแหละ
เด้มีอีกตัวหนึ่งอยู่หันเด้
เออช่วย
ปลาหน่อย สบอกะให้ยากับปลาจินกับปลานะฮะ ตัวหนึ่ง
หลังจากปันปูปันป้ากะเพิ่นก็แยกย้ายกันกลับเมื่อนะเมื่อบ้านเมื่อเฮือนหมดแล้วแต่ว่าเฮากับบ่าวบอสกันยังบ่ทันเมื่อยังพากันจี่ปลาน้อยกินอยู่นะทุกคนนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวปลาก็คนละโตสองโตแล้วพอได้อยู่ได้กินนะมาม่วนมื้อนี้
ใส่น้ำกันเลยน้อย
ม่วนอยู่มื้อนี้ ใส่น้ำกันเลยใส่น้ำกันเลย
หรือว่าแยกเมื่อเลยบ่เมื่อเลยบ่
บ่ใส่น้ำกันหมดแล้วยังไปแหว่เที่ยงอยู่ แต่ว่าเฮาก็จี่ปลาน้อยกินนี่แหละ สามสี่ โตนี่แหละ โอ้ไฟนี่ เป็นถ่านคักกะเลยนี่ แต่ว่าปลาน้อยสิไหม้ก่อนสุกแล้วบ่จัก และปลาหางนกงิ้วโอ้งาม
นกยิงบอล
นี่กำลังจีปลาอยู่นะโอ้ไฟแห้งคัก ปลาจนไหม้ โอ้ไหม้แล้ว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  โอ้ ไหม้อะไรเนี่ย
สิจับหันลำบากเลยนะ
กินไปเท่าได้ทุกคนเลย จีมากกัดไปเลย ฮอต แซ่บจีฮอตเนี่ย จีไปหน่อยนะ
ปลาใหญ่เด้อ
ไปไหนเอาไปเพื่อน ไม่หาดูหาเมียนะ
เดี๋ยวว่ากินหมดเลย
<laughs> กินเบิดอยู่ คันคันเฮ็ดแบบหลายคนนะนี่เพิ่นกะปั่นกันมากินอยู่เฮือนเฮาก็จักสิเฮ็ดแนวใดบัดนี้
อย่า อืม อยู่ผู้เดียวบ่ได้เนาะ
อืมอยู่นำคนนำใดมันก็คือสิบ่คัก จากเฮากินจีปลาน้อยแล้วนะทุกคนนะเฮาก็สิกลับบ้านกลับซองนะทุกคนนะมันก็เริ่มหนาวเริ่มร่มแล้วนะทุกคนมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมาลงหนองปลาบ่าวบอนนะทุกคนนะก็พอได้อยู่ได้กินอยู่มันๆอยู่มื้อนี้มากันหลายคนก็ม่วนๆมื้อนี้ก็
แต่ว่าเมื่อเมื่อเลยได้
แต่ว่าเพิ่นก็เมื่อหลายคนเลยนะเหลือแต่เฮากับบ่าวบอนกำลังสิเดินทางจังได๋ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะทุกคนเนาะไปแล้วพบกันในคลิปหน้าทุกคนบ่มีหยังหลายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย